เฮ้ยที่เนี่ยเราสามารถไว้วางใจได้ ฉันไม่ต้องแต่งหน้าแล้วนะหน้าสดฉันเดินออกไปได้ สวัสดีค่ะ ชื่อออกัสนะคะ คือสิวเยอะมาก ปกติจะขึ้นหน้าใช่ไหมแต่อันนี้คือขึ้นเต็มคางก็เลยแบบกังวลมากๆ ได้มาปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็แนะนำการรักษาแล้วก็การดูแลตัวเองการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอชอบคือน่ารักมากๆค่ะ จริงๆถามว่าเจ็บไหม ถ้าไม่เจ็บก็ไม่ใช่การรักษา เพราะว่ามันมีการกดสิวด้วย แล้วก็การฉีดสิว ก็มีเจ็บนิดนึงค่ะ อดทนได้ค่ะ เพราะว่าเราอยากหายเราก็อดทน รู้สึกภูมิใจดีใจแล้วก็กล้าออกนอกบ้านได้อย่างแบบ ฉันไม่ต้องแต่งหน้าแล้วนะหน้าสดฉันเดินออกไปได้ ประทับใจมากค่ะ คุณหมอก็น่ารักมากๆ แล้วก็พนักงานก็บริการดีแล้วก็ดูแลดีมากๆค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องสิวประสบการณ์โดยตรง คือมันรู้สึกว่าการเป็นสิวมันทรมานมากๆ ลองเปิดใจมาที่นี่นะคะ ลองมาปรึกษาคุณหมอเรารู้สึกว่าเฮ้ยที่เนี่ยเราสามารถไว้วางใจได้ เราไม่ต้องกลัวแบบเอ้ยว่าคุณหมอจะเลี้ยงไข้เราหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ ส่วนใหญ่คนทั่วๆไปจะกลัวเรื่องนี้ อยากให้ทุกคนนะคะ ลองเปิดใจแล้วก็ลองมาปรึกษาที่นี่ได้ค่ะ